เอาข้าวโพดข่อยเป็นดอก ข้าวโพดข่อยเป็นดอกแล้วพี่น้อง ก็สิเขียวแท้ เขียวคือผู้ปลูกเลย <laughs> เอา ก็สิเป็นดอกแล้ว ข้าวโพดข่อยเป็นดอกอย่าว่าเถาะ คือต้นน้อยแท้คือสิมาเป็นดอก อีเขียว เพี้ยต้นใหญ่ยังบ่ได้เป็นดอกอยู่ต้นน้อยเป็นดอกก่อนล่ะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะพี่นี่น้องเนาะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้สาวซากับพาเพื่อนๆมาเบิ่งข้าวโพดอีกแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ จากที่สาวซามาถ่ายให้เบิ่งอ่า อาทิตย์วังหันเนาะสิบคลิปก่อนนั่นมันจะเป็นสองอาทิตย์พอดีค่ะ มื้อนี้เป็นสองอาทิตย์พอดีเนาะค่ะ มาเบิ่งบัดนี้ จากที่สาวซาคลิปนั้นสาวซานั่งมันก็สิเพียงไหล่สาวซาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะผ่านไปสองอาทิตย์เบิ่งพี่น้อง ท่วมหัวแล้วบัดนี้นะคะ ต้นข้าวโพดสาวซาเนาะพี่น้องเนาะนี่ ค่ะ ต้นท่วม เกือบสิท่วมหัวแล้วเด้พี่น้องบ่ท่วมว่าเพียงเพียงนี้แล้วนะคะ เพียงไหล่แล้ว กะถือว่า ใหญ่ไว้งามเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวๆสิพาไปเบิ่ง หันมุมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งสวนข้าวโพดไปเบิ่งข้าวโพดสาวซาแล้วก็เบิ่งบักอื้อที่สาวซาพาเบิ่งคลิปก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าบักอื้อสาวซาเป็นหมากไปนะคะ ค่ะก็ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะที่ เฮา เบิ่งไปสองอาทิตย์ก่อนเนาะพี่น้องเนาะการ บาดที่นี่ผ่านไปสองอาทิตย์มันก็ใหญ่แล้วพี่น้องสองอาทิตย์สิบ อาทิตย์วังหันเบิดทั้งอาทิตย์เลยค่ะ สิบกว่ามื้อพู้นล่ะฝนตกทุกมื้อเลยนะคะ แถวกีบอยู่นะคะฝนตกทุกมื้อ สาวซาก็ใส่ปุ๋ยนั่นล่ะจ้ะปุ๋ยที่สาวซาให้เบิ่งแล้วก็ใส่กากกาแฟเนาะพอใส่ไปแล้วบัดนี้มันมาถูกฝนบัดนี้พี่น้อง มันก็ซัดขึ้นซัดขึ้นเนาะค่ะเนาะค่ะ งามบ่ ค่ะ อันตอนที่เราเบิ่งแถวแถวนั้นไอ้ ตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้น่ะ เห็นบ่ ใหญ่ขึ้นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะ นี่นี่เป็นต้นบักอือต้นบักอือที่ซาซาให้เบิ่งอยู่แก่นี่เนาะแกเป็นเครือเป็นเคี้ยออกมาเนาะพี่น้องเนาะติดหมากแล้วค่ะเห็นบ่ ติดหมากแล้ว มันสิเป็น บักอือ ของเยอรมันเนาะพี่น้องเนาะมันสิเป็นสีเหลืองเด้อค่ะซาซาบ่มีบักอือไทยบ้านเฮาค่ะ แกนี่ก็ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องอันพุ่นน่ะต้นทานตะวันใหญ่ ค่ะ กาซาซากะลิใบต้นทานตะวันออกเนาะพี่น้องเนาะคือจั่งซี้น่ะค่ะ มันสิได้บ่ได้บังแสงให้กันเนาะค่ะ มันก็สิได้ใหญ่ขึ้นส่ำกันแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ งามบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฮะ Warte. Also kannst du hier rein hier. Hier, ja. Beim, beim in mein ja genau so. นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางนี้ ใหญ่บักคัก สูงแล้วพี่น้อง สูงท่วมบ่เห็นเพื่อนบ้านแล้วบัดนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องข้างหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เบิ่งทางหน้าเนาะบัดเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอาดินใส่ เอาเอาดินถมโคนฝนตกวังหัน อันลมแฮงเซอยู่ค่ะ เลยให้ไอ้เราเอาโคนดินมาใส่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวโพดตรงข้างหน้าสวนกันเลยค่ะ โพดกับบักอือ นี่ตรงนี้ก็ใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง มะเขือเทศมะเขือเขีย ติดหมากแล้วล่ะมะเขือเขียก็ได้ แต่ว่าบ่ดกบ่รู้หรือว่าจั่งใดบุ ค่ะ <coughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่ขึ้นทันกันเลยปะนี่ ใหญ่บักคัก ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกทางหนึ่ง นี่เครือบักอือก็ออกมาแล้วค่ะ นี่ข้าวโพด เดี๋ยวสิไปเบิ่งหมาก อันนี้เป็นยอดอัน ยอดอันนั้นเด้อพี่น้อง ยอดอัน ยอดโฮฟเฟนแหมที่เขาไปเฮ็ดไวน์เฮ็ดเบียร์นะคะก็ลวกกินก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสาวซาบ่มักปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักอือบัดนี้ ที่สาวซาปลูกแซมกันน่ะ มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะหมากอือกะติดหมากแล้วค่ะ ติดหมากแล้วเห็นบ่ค่ะหมากอือติดหมากแล้ว ได้หลายหมากอยู่ค่ะ เห็นบ่เสียดกอยู่เด้ล่ะบักอือก็ได้ อืม เห็นบ่อันนี้ อันนี้สาวซาหักลงเด้อค่ะ ที่จริงมันสิเป็นสูงจั่งซี้เนาะสาวซาหักลงก็บ่ตายหักลงใบมันก็บ่ตายเนาะเพราะว่าหักลงบ่ให้มันแซมกัน แสงก็สิได้ลงมาหาหมากหานั่นมันเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่พุ่นแต่ว่าทางพุ่นมันห่มหลาย อันไหนมันห่มแสงบ่เข้ากะ เอ้าคือสิเป็นดอกแล้วข้าวโพดข่อยเป็นดอกอย่าว่าเถาะคือต้นน้อยแท้คือสิมาเป็นดอกอีเขียว เพี้ยต้นใหญ่ยังบ่ได้เป็นดอกอยู่ต้นน้อยเป็นดอกก่อนแล้ว เนาะค่ะ นี่ โอ้ บักอือคือหลายหมากค่ะวะ พู้นนะพี่น้อง บักอือหลายหมากอยู่ เห็นบ่ ค่ะ อืม นั่น นี่ติดอยู่ โอ้ย ปีหน้าสิได้หาบักอือไทยมาปลูกอยู่ เนี่ยจั่งซี้ซาซาก็หักเงินลงน่ะ หักจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าให้มัน แสงมันจั่งสิบ่อั่น มันจั่งสิมีแสงเนาะพี่น้องเนาะ ให้แสงมันถูกดอกถูกใบมันก็สิได้ติด ค่ะ ได้ประมาณนี้เนาะ ข้างหน้างามบ่พี่น้อง อัปเดตให้ดูสองอาทิตย์ เอาข้าวโพดข่อยเป็นดอก ข้าวโพดข่อยเป็นดอกแล้วพี่น้อง ก็สิเขียวแท้ เขียวคือผู้ปลูกเลย <laughs> อันนี้เป็นหมากแคนตาลูป หมากแคนตาลูป บ่ได้ติดหมากอยู่ แต่ว่าเป็นดอกแล้วค่ะ หมากแคนตาลูปน่ะ นี่นี่นี่ซุ้มห้านี่มันเป็นตาซัง เอามันไปเผา มันห้อยเนี่ย มากินผักเนี่ย เนาะค่ะ มึงสะระแหน่ข่อยบัดเนี่ย สะระแหน่สะระแหน่ก็ซัดออกซัดออก งาม งามอยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ เบิ่งสวนข้างๆเพิ่นปลูกผักกะหล่ำ เพิ่นปลูกผักกะหล่ำ เพิ่นปลูกหมากซูกินี่ หมากซูกินี่ข่อยบ่มักเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ แกนี่ก็จะเป็นหมากอือคือกันหมากอือเครือนั่น หมากอือต้นนั่นก็ติดหลายหน่วยแล้วค่ะพุ่นแกพุ่นสองสามหน่วย โอ้สิได้กินหมากอยู่ดอกเว้ย หมากอือ นะคะ แล้วก็อันนี้ นี่คือฟักแมวนะคะ ฟักแมวที่เฮามาเพาะปลูกฟักแมวซีหน่วยเฮาตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะที่ซาซาใส่กระถางอันนี้เนาะ โป่งยอดแล้วค่ะ เบิ่งพี่น้อง ยอดงามบ่ ยอดฟักแมวข่อย ข่อยสิให้ ให้มัน อันเอามาไว้ย้ายมาไว้นี่ซื้อสิมันขึ้นต้นนี่ค่ะสิมันขึ้นต้นไม้นะคะ เอาไว้ในกระถางสองต้น แล้วก็สองต้นหนึ่งเอาลงดินค่ะ นี่งามคือกันค่ะ นี่ค่ะ ฟักแมว ยอดอวบอวบเด้พี่น้องมึง ยอดใหญ่บ่ ยอดอวบคักเลย พู้นน่ะกำลังสิขึ้นกำลังสิเท้าขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้องให้มันขึ้นต้นไม้ล่ะ อืม นั่นล่ะค่ะพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ค่ะเพื่อนๆนะคะซาซากับมาอัปเดตให้เบิ่งข้าวโพดซาซาเนาะพี่น้องเนาะผ่านไปสองอาทิตย์กับต้นใหญ่ท่วมหัวแล้วนะคะอือคือจะได้กินฝักข้าวโพดอีกคือกันละปีนี้ก็ได้นะคะกะ สำหรับคนที่ มักการปลูกผักนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ให้ในเด้อนะคะ หรือว่าคนที่มักเบิงปลูกผักในเมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะปลูกผักไทยในเมืองหนาวปลูกผักปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกหยังกระซางนะคะเนาะผู้ใดมักกะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หรือว่าผู้ใดมีคำถามอันใดกะถามซาซาเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะก็สำหรับ มื้อนี้ กะมาให้กันเบิ่งซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ ลากันไปเพียงซ้ำนี้ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ